เผ็ดเผ็ด
ถ่ายคลิปลงเนี่ย
จิ้มจิ้ม
หลายคนก็รอดูว่าเกมเมื่อคืนวันนี้ตามเวลาของบ้านเรานะครับห้าทุ่มครึ่งเริ่มเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เอทิฮัดสเตเดียม สี่โมงครึ่งที่อังกฤษเตะ หลายคน รอดูว่าผลมันจะออกมาอย่างไร หลังจากที่ลิเวอร์พูลพอได้สามคะแนนเต็มลิเวอร์พูลเพิ่มเป็นหกสิบสามคะแนนใน วันเสาร์ไปก่อนละก็เท่ากับว่าพวกเขาก็เหลือคะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้สามแต้มอีกครั้งในจำนวนนัดที่เท่ากันคือยี่สิบเจ็ดนัด แมนซิตี้ลงเล่นนัดที่ยี่สิบแปดกับแมนยูไนเต็ดเมื่อคืน แมนยูไนเต็ดมีกองเชียร์เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย โดยเฉพาะ